ลมหายใจไม่ออก กดซ้ายล่าง ตะเกียง
ล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องด้วย
ขวาก็ล็อก
ซ้ายล่างล็อก
ขวาล่างล็อก มันไม่มาเหรอ
ไมเคิลมันเนี่ย
เพื่อนอยู่ขวาบนน่ะ เฮ้ย อ๋ออ้วกพี่ อยู่กลางแมปไม่ไล่อ่ะ น่าจะโซนบนแล้วมั้ง โซนบนพี่มันเอาจริงละ
เอากูหาแมงมุมมา
พี่มันไม่ไล่
มันไม่ไล่หรอกแป๊บนึงนะซ้ายล่างเครื่องหนึ่ง โอ้บนสี่เครื่องอายอน
บนสี่เครื่อง ถึงว่าไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ก็รอล็อกเครื่องหมดเดี๋ยวผมหลอยปั่น
เออเออ ใช่เดี๋ยวพี่ปั่นพี่จะปั่นโซนล่างให้แล้วกัน
ผมรออะไรโหเหี้ยขวาบนเหลืองโล่ง
เจอเพื่อนแล้ว ทิ้งกลับไป
แสนรู้จัด
ไม่ใช่เพื่อนไปล้างหน้านะไอ้สัตว์พวกธนาตะเกียง เอ้ยธานาตะเกียงล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่อง
โอ้โหเย็ดแม่ฝั่งซ้ายนี่เครื่องเฮี้ยจัด
ล็อกเครื่องหมดแล้วพี่ ผมรอปั่น
เออกูปั่นซ้าย
ขวาบน มันมาย้ำว่ะพี่ นี่มันอ้วกวนลูปย้ำเลยอะ ต้องมีจังหวะบ้างแหละนั้นเครื่องติดเยอะๆมึงต้องโลกบ้างผมรออย่างเดียว
เจอเพื่อน เอาไอ้เหี้ย เลอะอ้วกแทนที่จะปั่นตรงนู้นไอ้สัตว์มานั่งแตะเครื่องกูเฉย ย้อนปั่นขวาบนไปเลยดิ
เอ๊ะ
มันไล่อ้วกอยู่อย่างเงี้ยแหละถ้าไม่ปั่นมันก็ไม่น่าไล่หรอก กูแตะแล้วถ้ามีแมงมุมเดี๋ยวกูวิ่งลงล่างเอา
เจ้าขวาบนมันโล่งจัดเลยผมก็โล่ง
มันไปขวาบน แตะแล้วไอ้สัตว์
มันเหมือนมันไม่เหมือนมันไม่เช็คซ้ายบนเลยวะ
เครื่องเครื่องฝั่งซ้ายมันเฮี้ยมันไม่มีซ้ายบนมันมีซ้ายกลาง
What the fuck?
แล้วบ้านใหญ่
พี่มีซ้ายบนอีกเครื่องหนึ่ง
ไม่ไล่แล้ว ยังไงมันก็ต้องไปนู่นว่ะยอน
เรื่องขวาบนมันปั่นไม่ได้จริง บ้านใหญ่เพื่อนก็พับไปแล้วด้วย
ยังไงก็ต้องขึ้นไปอ่ะ เก็บอ้วกแดง ไม่ ยังไงก็ต้องขึ้นไปอ่ะ มันจะยืนโซนอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่เล่นหรอก
มันโล่งอ่ะพี่มันโล่งมากอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไล่ลงมากลางแมป
ขวาบนอ่ะ
ขึ้นเลยย้อนขึ้นเลย เพื่อนน่าจะล้ม
โอ้ถึงละขวาบน
ไม่ล้ม ต้องเล่นไม้ตรงนั้นไปแล้วด้วย ซ้ายบนปั่นได้ปะ
ซ้ายบนเหรอ
เจอกูเจอกูเจอกู เฮียของไม่ติด กลับไปกลับไปกลับไป เฮียมีแมงมุมเปล่าวะไอ้สัตว์ เพื่อนน่าจะล้ม
เพื่อนน่าจะล้ม ผมปั่นซ้ายบนนะ
เออปั่นไปเลยซ้ายบนอ่ะ
ซ้ายบนก็ปั่นไม่ได้ พี่โคตรโล่งเลยซ้ายบนขวาบนอ่ะ แขวนบนเนิน
เออมึงปั่นได้ซ้ายบนเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอช่วยนี่ให้มึงปั่นเลยซ้ายบนอ่ะ ฟังเครื่องนี้ ปั่นปั่นฟรีย้อนปั่นฟรีไปเลยปั่นฟรีไปเลยปั่นฟรีไปเลยเออ
เอกระวัง
เอออยู่กูอยู่กู มึงปั่นฟรีไปเลยนะเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอช่วยมันเองปั่นฟรีไปเลย เย็นนิ่งว่ะ ไม่แข็งครับไม่แข็ง ปั่นเลยปั่นไปอย่างเดียว เพื่อนช่วยแล้ว โดนตะเกียง
ไม่ได้เฉย ทำไมมันเป็นใครยืนอะไรตรงนั้นวะพี่
What the fuck?
กูมีดิ้นอะ สวย ขวาบนมีด้วยเหรอเครื่องอะ
มีพี่ขวาบนสุด เฮ้ยเหี้ยแตกวะเนี่ย
มันมีเครื่องบ้านใหญ่เครื่องโอ้แสดงว่าบนห้าเครื่องอะยอน เจอเพื่อน
เพื่อนเล่นอยู่บนเหรอพี่ เอาอันนี้เอา ห้าเลยเหรอ
ห้า
หนึ่งสอง ห้าจริงด้วยเฮีย เป็นผมผมก็ไม่มาหรอกบนห้าเครื่อง
มาย้อนย้อนมาย้อน ให้กูลากมาสายล่างย้อน
ผมวิ่งไปแตะ
อยู่กูอยู่กูสายล่าง อันลึ่งหน้าเหรอ อันลึ่งหน้าเหรอ กลับไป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  ล้ม
มันยังไม่เจ็บพี่อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยตรงนี้ ย้อนเอาเครื่องของพี่ตรงนี้ให้หน่อยดิ ย้อนอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ขวาบนกับเพื่อนที่จะติดละ
อ่าโอเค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 
มันจะเหลือ
มันจะโซนเครื่องตรงเนี้ยมันจะโซนเครื่องตรงเนี้ย
ไม่ทันเหรอ
เพื่อนตาย ย้อนไปยื้อยื้อตรงตรงตรงบ้านใหญ่ปั่นตรงบ้านใหญ่กับตรงเนี้ยปั่นกับตรงบ้านใหญ่กับตรงเนี้ย ปั่นบ้านใหญ่ไปเลยนะปั่นบ้านใหญ่พอมันพอมันเข้าไปย้อนกระโดดหน้าต่างเข้าไปเดี๋ยวพี่จะแตะเครื่องนี้ ยังไงก็ต้องยื้อแค่นี้ มันเดินไปมันเดินไปมันเดินไปเดินไปอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพี่แตะพี่แตะพี่แตะอ่าให้มันกลับมาเนี้ยปั่นนู่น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 ไปเออ
อ๋อผมเห็นแล้ว มามาพี่มามามา กลับไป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  เพื่อนแตะอยู่พี่เพื่อนพี่
เออเออเอออยู่พี่ มีดิ้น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 
ผมว่าผมจุ่มทันวะ
ได้ได้ได้งั้นก็ไปจุ่ม
ผมมีฮูปอะ
มันไม่มีเสาขาวอ่ะ สวยประตูเลย
เฮ้ยใช่ไหมใช่ไปแล้ว
ตรงนั้นใช้ไปแล้ว
เฮ้ยพี่พี่ไม่มีไม้เลย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ โอ้โหเนี้ยโบโล่หมดไอสัตว์ เปิดไปเรื่องนั้นอ่ะเอ้ยยอนมันไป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 ไปไปอยู่ไม้ก่อนไปอยู่ไม้ก่อน เล่นกับยอนสองคนครับ เล่นได้โซนนั้นอ่ะลองเก็บอ้วกแดง
อีกบานหนึ่งอยู่ไหนวะ
สายบน
ที่เพื่อน ไปมา
ยอนต้องล้างอ้วกเลยวะ กลับมาหาพี่นะไม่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 มันอยู่อยู่ตรงพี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 ่ ไปย้อนไปประตู
เพื่อนเขามีทีท่าจะมาแตะพี่วะ
ไม่ ขาแมงมุมมันเด้งอยู่เพื่อนแล้วมึงไปล้างอ้วกไอ้เหี้ย เปิดเลยเปิดเลยอุ้มอุ้ม ย้อนแขวนตรงนู้นวะ มึงมาไม่ได้ตรงนี้ไม่มีไม้ย้อน
ล้างยัง
ยัง อย่างนั้นเรามึงต้องล้างอ้วกว่านฟ้า เก็บอ้วกแดง ล้างไปเลยบ้านฟ้าเออ
เปลี่ยนไปก่อนได้ปะวะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรออ้วกหมด แต่รอจังหวะสุดท้ายอ้วก แบบใกล้ๆแล้วค่อยมา มันเห็นเพื่อนอ่ะเหมือนอ้วกออร่าเลยมันมองไปเพื่อนเมื่อกี้ อยู่หน้ากู
โอ้โหไอ้ทามิ่ง อ๋อมันงงอยู่
เอา จอดตู้นี้ได้นะทำไมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เอกระวัง
โอ้กูไม่ได้ว่ะ
มันเอาพี่ เพื่อนกำลังเปิดอยู่
กูโอกาสล้มสูงอะ ได้บ้านฟ้า
ไม้ยังอยู่ที่บ้านปะ
เออ เฮ้ย มันอ้วกแดง
เฮ้ยได้นะเนี่ยพี่
โอ้โหไม่ได้ย้อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้พี่ผมบล็อกผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่กูไม่ได้มึงไปเลยมึงไปก่อนเลย
พี่ได้พี่
กูโคบอ่ะกูโคบอยู่อ่ะ
โอเคพี่โอเคพี่
กูยังมีใจยากอ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ประตูมันเก้าเก้าแล้วอะ มีบอกให้พี่ล้างเหรอวะ
มีล้างละ
ผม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 
ถ้าแขวนตอนนี้กูส่องกูช่วยเลย
ตอนนี้วะพี่เฮ้ยไม่ใช่
บล็อกหลุดปะ
ห้าสิบพี่ห้าสิบ ไม่หลุดพี่ไม่หลุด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 
โอ้โหแม่เอ้ย เพื่อนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนฮิวตัวเองอยู่ครับ
อุ้ยโอ้โหเย็ดแม่ตายยากแล้วไม่โดน เพื่อนอยู่ไหนยอน
เพื่อนช่วยแล้วพี่พี่ออกเลย
อ่ะวิ่งมาบนกลางอะ
ออกได้ออกได้มันพวกแดงผมว่าน่าจะได้เหรอ โอ้เพื่อนออกไม่ได้เหรอพี่
ยอนมาอยู่กลางกลางแบบ พี่อยู่เครื่องเครื่องตรงเนินอะบนกลางตรงกลางอะ หมื่นกว่าๆครับ พี่อ้อมบ้านฟ้า จะไปลงลงทางซ้ายเออลงทางซ้ายไป
แดงยังอยู่นะพี่
เออให้มันมา
มันอยู่ไหนวะ
หมดแล้วหมดแล้วอยู่ตรงพี่อยู่ตรงพี่ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ร้อย
พี่จะเปิดประตูให้ ต้องมาเลยนะยังไงก็ต้องมาเลยอะ อยู่ไหน
ได้ได้พี่ผมได้
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยชิบหายเครื่องเกิดข้างบนกลางห้าข้างบนห้าเครื่องข้างล่างสองเครื่องเจออ้วกไปสองคนโห ไอ้เหี้ย
มีด้วยเหรอห้าเครื่อง ไม่เคยเจอ